ระหว่าง husqvarna กับ ktm มีข้อดีและข้อเสียต่างกันอย่างไร และแบบไหนนะครับ เหมาะกับคุณ พี่จิ๋วคงได้ยินละ จัดพี่
KTM Husqvarna ข้อแตกต่างข้อดีข้อเสียนะ อย่างแรกเลย ktm เนี่ย น้ำหนักเขาจะเบากว่า อย่างแรก ครับอันที่สอง ระบบช่วงล่างของเขาเนี่ยไม่ค่อยติด เพราะเขาเคลมว่าระบบเขาเป็นระบบ PDS หรือว่า Progressive Damping System ไม่มีกระเดื่อง
อ๋อ
เวลาลูดจะไม่ติด นี่เป็นข้อดีของ ktm
อ่า
ข้อดีของ husqvarna นะครับ ข้อดีของ husqvarna นี่จะ ช่วงล่างก็จะได้เปรียบ
อืม
ด้วยเรื่องของความนุ่มนวลของระบบ linkage เขาจะนวลมากช่วงล่างของเขา
อืม อืม
แต่ข้อเสียคือเขาจะหนักกว่านะครับเพราะว่าหนักอะไรบ้างอย่างแรกนะครับ
หนักกว่า
อย่างแรก subframe หรือว่าเปลท้ายเนี่ยครับเขาจะมีน้ำหนักเยอะกว่า ktm
อ๋อ
อย่างแรก อย่างที่สองระบบของ linkage เนี่ย มันจะเยอะกว่าชิ้นส่วนของ PDS
อ๋อ
มันจึงหนักกว่าประมาณ 3 โล หรือว่า 2-3 โลประมาณ
2-3 โล แต่จริงๆพออยู่ช่วงล่างมากจริงๆก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะเนาะพี่จิ๋วเนาะ2-3
ใช่
โล
ถ้ารถตั้งตรงอ่ะ น้ำหนักมันไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ แต่ จำได้ไหมเวลาขี่ CF ไปล้มอ่ะ เราจะยกได้ประมาณ 2-3 ครั้งครั้งที่ 4เราไม่อยากยกแล้ว
โอ้โหหมดเลย จริง หมดจริงๆพี่จิ๋วแล้วช่วงเปท้ายที่มันใหญ่กว่าเหรอพี่หรือไงครับไอตัว
น้ำหนักมีผลตรงนี้
husqvarna
ของ ktm อ่ะเขาจะใช้แค่อลูมิเนียม
อ๋อ
ยิงยาวออกมา ส่วน husqvarna เนี่ยเขาเน้นสวยก็ใช้ subframe แบบ composite มันจึงหนักกว่าหน่อย
อ๋อ แล้วสมมุติว่าถ้าแบบตีลังกามาแล้วหลังพับ อันไหนจ่ายหนักกว่ากัน
ktm ดัดได้ ส่วน husqvarna ฝั่งละ10,000 กว่าบาทจ่าย 10,000
เดี๋ยวโอเคโอเคโอเค
ข้อเสียของเขา
เฮ้ยข้อเสียที่ husqvarna อย่าพูดเยอะนะเพราะเรา ฮัสกี้ <laughs> เดี๋ยวเขารู้อ่ะ
เราต้องเล่าให้เขาฟังให้หมดเขาจะได้รู้
โอ โอเค พี่จิ๋วค่อนข้างที่จะชัดเจนตรงไปตรงมาทั้งหมดอะนะครับ
ผมไม่เกาะแบรนด์นะ อันไหนดีผมบอกไม่ดี
อ่า
อันไหนเสียข้อเสีย
อ่า พี่จิ๋วก็
ทุกอย่างมันมีข้อดีข้อเสียหมด
โชว์อะแต่เท่าที่ขี่อยู่นะ ไอแบบไอกระเดื่องอะไรติดพื้นอ่ะมันไม่ค่อยติดหรอกครับนะครับไม่มันก็เหมือนไอพวกKLX CF ท่านติดกันไหมถามกันกลับมาอย่างนี้ก่อนนะครับ ดังนั้นไม่ต้องไปกังวลเรื่องท้องติดนะสำหรับผมนะ เพราะว่าขี่อยู่เราจะมาแชร์มาบอกกัน ประมาณนี้เนาะพี่จิ๋วเนาะ husqvarna KTM เหมาะกับคุณแบบไหนจัดแบบนั้น โอเคครับ